สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะไปโอนบ้านนะคะ โครงการย่านสิรินะคะ โครงการที่อยู่ทาวน์เฮาส์สไตล์บ้านเดี่ยวนะคะพิกัดมาบยางพรซอยสิบห้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้คือลูกค้าก็มีมอเตอร์ไซค์เนาะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเปิดบัญชีกับลูกค้าด้วยดังนั้นก็วางแผนว่าจะพาลูกค้านะคะ ไปรับลูกค้าโอนบ้านแล้วก็พาลูกค้าไปเปิดบัญชีเนาะโอเค ไปกัน
เมื่อเรามาถึงที่ดินนะคะ ก็รีบให้น้องไปเซ็นเอกสารกับโครงการเลย แล้วก็นะคะมาเซ็นเอกสารชุดนิติกรรมของแบงก์อีกทีนึงค่ะ แล้วก็รีบส่งเอกสารให้กับโครงการเพื่อส่งยื่นให้กับนิติกรรมที่ดินในระหว่างนี้เรารอโฉนดเนาะลูกค้าก็จะได้คำแนะนำจากแบงก์อีกทีการผ่อนจ่ายเออชุดประกันเออก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ
ถึงแล้วรับมาถึงที่ รับมาถึงที่ การ
เสร็จแล้วโอนแล้วจ้า ยินดีกับน้องมากๆเลยนะคะ เย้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 
ทุกคนไปไหนต่อโอ้ยดู ไปไหนต่อคะ ไปธนาคารก่อนนะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปเปิดบัญชีนะคะ ไปกัน ไปกัน ไปไปไปถึงเซ็นทรัลแล้วค่ะ
เดินทางมาเปิดบัญชีกันค่ะ เปิดบัญชีเพื่อที่แบงก์จะได้เอาไว้หักบัญชีค่าบ้านเรานั่นเองค่ะ
ถึงแล้วฮะ ถึงแล้วฮะ ไปเปิดบัญชีกันฮะ
อะไรนะ
ไกด์ลุงขา
ขา
หนู หนูรีวิวให้พี่หน่อย เป็นไงประทับใจอะไรในตัวพี่บ้าง
เซลล์เก่งค่ะ แนะนำทุกขั้นตอน ช่วยเหลือตั้งแต่ต้นยันจบ
เออ
สุดยอด มีห้าดาวให้หกดาวค่ะ
<laughs> แล้วแล้ววันนี้มาฮอดมาฮอดเปิดบัญชีนะคะ
วันนี้พามาเปิดบัญชียันเซ็นทรัลค่ะ สุดยอดมาก
เออเออเออเดี๋ยว เดี๋ยว
Very good
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
<laughs> เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้วยกันค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณ ขอบคุณนะ
มาค่ะ มาขนาดนี้แล้วอย่าทิ้งกันนะ
อ่า โอเค
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็พี่ขอให้อยู่บ้านหลังใหม่อย่างมีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้อยากได้บ้านแถวไหน พิกัดระยองชลบุรีมาบยางพรปลวกแดงนิคมพัฒนาค่ะแม่น้ำคูบ่อวีทัก